อันนี้ป้าเหลืองเลยกะครับ
อันนี้แหละป้าเหลือง
โอ้
<laughs> คนงามๆเนี่ย
คนงามๆนี่เนาะ
เนี่ยผ้าขาว
12 9
เนี่ยเวลาย้อมผ้าเนี้ยแต่เขาก็ใส่ข้างละ3ตัว
เออได้เหรอ
นะ
มันแบบสีแบบนั้น
อันนี้ค
มันเหมือนืนี่
อผ้าแช่น้ำไว้แล้ว ก็เอามาย้อมเวลาย้อมก็ยืนอยู่เอี้ยขยำอยู่ยังเอี้ยเจ้า เนี่ยขยำกว่า
อันนี้มันออกเขียวนี่แม่
มันจะเขียวเวลาแจ้ต้นคามมันก็จะเขียวอย่างเอี้ย
อ๋อ
เนี่ยจะขยำอยู่นี่นะ แล้วก็เวลาเนี้ยแต่ก็ใส่ข้างละ3ตัว
เจ้า อ๋อแล้วพอไปตากมันจะเป็นสีอันนั้นก็เจ้า
คือเอาขึ้นมาถ้าโดนอากาศมันก็เป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ
ถ้าเราย้อมทับไปหลายข้างมันก็ค่อยเข้มขึ้นเข้มขึ้น
อ๋อ
เนาะเนี่ยคือวิธีย้อม คือวิธีย้อมม่อฮ่อม
อืม เออมันมีนั่นเหรอมันมีเบอร์อะไร เออยังจะเบอร์เล็กจะเป็นเบอร์ใหญ่ไม่ได้ไงนี่มันเบอร์อะไรเบอร์ L เออ XL ผมจำโอ้โห เหลือแต่เบอร์ M แต่เบอร์ใหญ่นี่สวย แต่ก็สี เดินฝรั่ง อืมต้องเบอร์
อืม
ได้เอใส่ได้ สวย
จากเขียวมันก็ค่อยเป็นสีน้ำเงิน
อ๋อ
ขึ้นเป็นสีน้ำเงินน้อย
เจ้า
อ๋อ มันน้ำเงินขึ้นมาเอง
อืม
ๆจะโดนลมโดนอากาศ
อืม อืม
บางคนก็ขยักให้มันอยู่เป็นสีเขียว มันบ่อยู่เนาะ
อืม
<laughs> มันเป็นม่อฮ่อม
อืมแทนได้
เนี่ย
อืม
เป็นสีเขียวแล้ว
สียี่กำลังดีที่จริงย้อม
นะ
ย้อมอะไรนี่เดียวกำลังดีเลย ย้อมน้ำเดียว
มันเตือกอะสองน้ำน้ำเดียว
อื
แล้วแต่ถ้าส่วนมากฝรั่งนี่มันค่อยชอบสีฟ้าๆเอี้ย
ม เจ้าสีนั่นแหละ
เจ้า
อันนี้ก็น้ำเดียวกับเจ้า
อันนี้ก็น้ำเดียวอยู่
เออเออเนี่ยสีอ่อนสวยดี อืม อันนี้ผ้าดิบมั้งเหรอเจ้า
ผ้าดิบ
อืมก็ต้องใจผ้าดิบอย่างเดียวมั้งเหรอ
ผ้าดิบอย่างเดียวแต่ผ้าลูกฟูกผ้ายีนอย่างก็ย้อมได้แต่ถ้าเป็นโทเลไนลอนย้อมไม่ค่อยได้
อ๋อ มันบ่ค่อยติดมั้งเหรอเจ้า
เจ้า
อืม อืม อ๋อเสร็จแล้วก็ไปตากมัน อื
และไม่ตากกันนะ อันนี้คือปอแล้วนี่หลายครั้งแล้ว
มันจะประดำด้วย
หลังจากเสร็จแล้วก็ไปซักล้างก็มักจะแล้วสิ
สีฟ้า
ง่าย
ของแม่นี่ตัดเองเย็บเอง
เมืองแพร่สวรรค์ของล้านนาไทย ชื่อเวียงโกไซ แต่ครั้งโบราณการก่อน สวยเอ่ยงามแท้เมืองแพร่นคร สมดังเป็นเมืองอมรถิ่นสถานตำนานพระลอ เย็นช่ำด้วยสายน้ำยมไหลมา จากแนวเนินผาพืชพันธุ์ธัญญาชูช่อ แสนเพลินสานซึ้งเพลงซึ่งเสียงสอ เอื้องดอยเจ้างามละออแกว่งช่อใบไว้เอ็นเล่นลม โกไสราตรีมีมนต์คลัง คืนนั้นเราเคยนั่งชื่นเชยยอดชูคู่ชม หวานล้ำจำนั้นช่างเสกสรรถ้อยคำคารมปานประหนึ่งน้ำพึ่งผสมคราวสายลมแสงเดือนเพื่อนใจ ยามจากไปแล้วมีแคล้วคำหนึ่งด้วยความคิดถึงซาบซึ้งมิมีลืมได้ เหมือนดังต้องมนเข้าดลหรือไทย ฝังจำติดตรึงหัวใจเวียงโกไซฉันไม่เคยลืม โกไสราตรีมีมนต์คลัง คืนนั้นเราเคยนั่ง